คุณจตุพรคงได้ดู ย้อนรอยไปดูแล้วนะครับการไต่สวนเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าหลายคนก็
ครับ
มองเห็นอนาคตเลยนะศาลก็ให้ความเป็นธรรมเต็มที่จะสอบอีกไต่สวนอีก 20 ปาก
อือฮึ
ประมาณนั้นแหละครับ มีข้อสังเกตยังไงบ้างครับวันที่ 13 นี่
คือผมว่าเนี่ยนะครับ ศาลก็ท่านคงระมัดระวัง
ค่ะ
เพราะว่าคำว่านิติสงคราม ตุลาการพิวัตร
อืม
ไม่ได้รับความยุติธรรม
อืม
ไม่มีการอำนวยความยุติธรรมเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องในตลอดระยะเวลาร่วม 20 ปีนี้ เพราะฉะนั้นศาลท่านจึงเปิดโอกาสให้สิ้นสงสัย
อืม
และต้องไม่ลืมว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ในศาลอาญาจะมีคดี 112 ซึ่งจะเป็นการพิจารณาต่อเนื่อง 7 นัดตลอดทั้งเดือน นะครับในศาลฎีกานี่ 6 นัด
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับคดีนี้ของคุณทักษิณจะอยู่ ในเดือนกรกฎาคมเต็มเดือนทั้งสองคดี
อืม
เพราะว่าเดิมเนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันว่าคือศาลท่านก็สามารถเลือกได้ความจริงถ้ามีเห็นว่าหลักฐานเพียงพอที่จะวินิจฉัย
ค่ะ
ก็ตัดสินใจได้เลยแบบที่ผมเคยผ่านกันมาแต่ว่าภายใต้สถานการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาในตลอดระยะเวลาร่วม 20 ปีนี้เนี่ย ไม่ควรจะเกิดปรากฏการณ์แบบเดิมขึ้นมาอีก
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้สู้ได้เต็มที่และขณะเดียวกัน
อืม
ให้สื่อมวลชน นะครับเข้าไปจดบันทึก โดยรายละเอียด ว่า นะครับพยานที่มาให้การนั้นให้การว่าอย่างไร
อืม
อืม
และก็พอที่จะประเมินกันได้เพียงแค่พยานปากแรกผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็พอที่จะเห็นช่องทางแล้ว
ยังไงคะ
เพราะว่าศาลท่านก็ซักรายละเอียดที่เป็นสาระหลัก
อืม
อืม
นะครับถึงวิธีการปฏิบัติตามแนวของเรือนจำ
ครับ
และก็ยืนยันกันอีกครั้งว่า ไม่ผ่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปโรงพยาบาลตำรวจเลยนะ
อันนี้ประเด็นสำคัญใช่ไหม
ครับ
อืม
คือกรณีของผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษนั้นชี้ได้ชัดว่าท่านก็ตอบด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ
แต่จะไม่พูดเกินความเป็นจริงเพราะว่าตัวเองก็เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวคนเก่าก็จะต้องมาให้ถ้อยคำกันในฐานะพยานกันอีกแต่ชี้ได้ชัดว่า เห็นร่องรอยถึงความผิดปกติ
อืม
นะครับถ้าวิญญูชนฟังกันทั่วไปแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลที่จะต้องนำความทั้ง
ค่ะ
20 ปากและโดยข้อที่จริงอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับ
เพราะเท่าที่เปิดเผยออกมาเนี่ยเหมือนศาลท่านจะถามย้ำหลายครั้งว่าก่อนจะส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจได้ส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนหรือไม่อันนี้ถามย้ำหลายครั้งเลยนะคะคุณจตุพรมันมีนัยยะอะไร
อืม ใช่ใช่
ครับ เพราะนี่นะครับ ระยะทางเนี่ย จากเรือนจำพิเศษเนี่ย ไปถึงโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษบอกว่าห่างกัน300 เมตรเนี่ย
อืม
กับโรงพยาบาลตำรวจ แยกราชประสงค์เนี่ย โรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นเนี่ยนะครับเป็นโรงพยาบาลขนาด500 เตียง และถ้าฟังการสัมภาษณ์ของคุณหมอใหญ่คนก่อนซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ยังกล่าวอ้างว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีอาจารย์หมอได้พยายามใช้ความรู้ความสามารถ
อืม
ในการรักษาความดันให้กับคุณทักษิณ
ได้พยายาม
อย่างเต็มที่นะครับและก็เป็นเก่งมากเพียงแต่ว่าขาดบุคลากร และก็อุปกรณ์ไม่เพียงพอจึงส่งมาโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการให้การเท็จนะ เพราะว่าไม่ปรากฏว่ามีอาจารย์หมอราชทัณฑ์คนใด ได้ทำการรักษาคุณทักษิณเลยตามคำกล่าวอ้างของทาง ทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์และเรือนจำพิเศษ
อืม
ทีนี้พอมันโกหกเนี่ยนะครับมาตั้งแต่กระดุมเม็ดแรก
อืม
ผมเชื่อว่าผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษท่านก็ระมัดระวังนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยนะครับไอ้เรื่องคุกไม่เข้าใครออกใครเนี่ยจะเบิกความเท็จก็ไม่ได้เพราะมันมีเส้นทางแห่งความเป็นจริงอยู่
อืม
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับอดทนกันเพียงแค่1 เดือน และก็หลังจากพยานปากสุดท้ายเสร็จวันที่30เนี่ย นะครับผมก็เชื่อว่าประมาณสัก15 วัน นะครับหรืออาจจะเหลื่อมวันนั้นเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วเพราะว่า เป็นการไต่สวน
ค่ะ
ส่วนคดีเรื่อง112นั้นก็คาดว่า1 เดือน ถัดจากนะครับเดือนกรกฎาคมวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคม ก็ไปบรรจบพบกัน เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคุณทักษิณยังอยู่ในประเทศไทยหรือไม่เท่านั้นเอง
ค่ะ
<laughs> สรุปว่าคือคดีชั้น14นี่สิงหาน่าจะรู้คำตอบนะคำตอบคงออกมาส่วนคดี112ของคุณทักษิณนั้นนี่
ครับ
ก็ต้องว่ากันโน้นแหละครับเพราะว่ายัง3ศาล
ก็ ครับก็แต่ว่ามันพอศาลชั้นต้นเห็นเนี่ยนะครับและเรื่องชั้น14เห็นเนี่ย และต้องลืมเนี่ยนะครับเรื่องมาตรา144นะทั้งสองสำนวนเนี่ย ทั้งครม.สสสวทั้งคณะ และกรณีของสสพรรคเพื่อไทยเรื่องการทำงบประมาณผิดกฎหมายเนี่ย นะครับว่าในเดือนสิงหาเนี้ยนะครับที่พอติดตามทางการข่าวนั้นคงจะได้ทยอยไปยังศาลรัฐธรรมนูญตามลำดับ
อืม
และเรื่องของพรรคเพื่อไทยน่าจะไปถึงก่อน ที่กับทั้งครม.และสสสวทั้งคณะ
อืม
นี่ไม่นับเรื่องกระบวนการอื่นๆที่จะเกิดขึ้น นะครับภายหลังจากที่ รัฐบาลเนี่ยนะครับก็นานาสังวาสต่างคนต่างอยู่หรือบางพรรคอย่างภูมิใจไทยเนี่ย อาจจะแยกย้าย ครึ่งหนึ่งในรวมไทยสร้างชาติจะจัดการกันอย่างไรในพรรคที่มันเป็นสองเสียงกันแบบนี้
อืม
ผมว่าเนี่ยนะครับ ในท่ามกลางวิกฤตความน่าเชื่อของรัฐบาลก็ กัมพูชาเนี่ยมันจะมาบรรจบกันหมดนะครับในห่วงระยะเวลาอย่างนี้
คอมผมนะอันนี้แผลผมโดนนะอันนี้ผมโดนนะ คอมผมเลยพี่สองมืออะ จ้วงผมอะ ชึบชึบชึบ นั่งเงี้ยนั่งอยู่เงี้ยข้างกองงานนะ หูมันเป็นฟองพี่ ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ เป็นรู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 นะเป็นฟองฟอดฟอดฟอด โหไม่ไหวพี่ผมลู่ลงไปกับพื้นเลยนะไปนอนกองอยู่กับพื้นอ่ะ จริงบอกเป็นไงเพื่อนหนูเป็นไรบ้างเพื่อน เป็นอะไรมึงดูสภาพกูเป็นอะไร
มึงไม่ควรถามมึงควรจะช่วยกูเลย
ใช่ไม่น่าถามเราเป็นอะไรเปล่าเพื่อน